คนเลาะฟ้า
เครื่องรางหน้าผากเสือถือเป็นหนึ่งเครื่องรางที่หายากอย่างหนึ่ง ที่นักสะสมหรือนักเล่นของจำพวกนี้ต่างก็ต้องการเสาะแสวงหามาเพื่อมีไว้ในครอบครองเพราะของที่จะนำเอามาทำเป็นเครื่องรางชนิดนี้นั้นซึ่งก็คือหน้าผากเสือโคร่งนั้นหายากสมัยก่อนผู้ที่มีไว้ครอบครองส่วนใหญ่จะมีแต่พรานที่เข้าป่าไปล่าสัตว์เท่านั้นซึ่งเป็นผู้ที่คลุกคลีหากินอยู่ในผืนป่ามาช้านาน ต่อมาก็ได้ตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆมา ซึ่งก่อนที่พรานผู้ที่จะล่าเสือได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนัก เนื่องจากว่าอาถรรพ์ในผืนป่านั้นมีอยู่อย่างมากมาย พรานทั่วไปที่จะเข้าไปในผืนป่าจำต้องมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเอาตัวไม่รอดออกมาจากผืนป่าได้เช่นกัน ใช่ว่าจะใช้เพียงแค่ฝีมือในการใช้อาวุธเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หรือไม่ก็อาจจะมีเครื่องรางของขลังบางอย่างจากครูบาอาจารย์ที่นับถือเก่งกล้าติดตัวไว้บ้างก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยดีที่สุดหรือไม่คิดจะเข้าไปล่าเสือก็อาจจะเจอดีจนเจอเสือสมิงเข้าก็อาจเป็นได้จากต้องการที่จะล่าก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อซะเองสำหรับพรานเจิมนั้นเป็นพรานที่มีชื่อมากคนหนึ่งเมื่อสมัยในอดีตเพราะว่าเป็นพรานล่าสัตว์ที่มีฝีมือฉมังที่เคยฆ่าเสือมาแล้วด้วยแม้จะเป็นพรานวัยเพียงแค่30ต้นๆเท่านั้น และพรานเจิมก็ยังให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่หลวงในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแม้แต่ปลัดอำเภอออกตามล่าหรือตามหาเอาทรัพย์สินของชาวบ้านที่ถูกโจรปล้นจี้เอาคืนมาได้ด้วยในสมัยที่สถานีตำรวจยังมีอยู่ไม่มากและห่างไกลจากถิ่นทุรกันดารที่อยู่ตามแนวชายแดนซึ่งหน้าที่หลักๆจะเป็นของผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือไม่ก็ปลัดอำเภอที่อยู่ในท้องที่นั้น ที่มีอาวุธไว้เพื่อป้องกันช่วยเหลือชาวบ้านในยามที่เดือดร้อน ที่ต้องพึ่งพาพรานเจิมก็เพราะว่าในถิ่นนั้นในสมัยก่อน มีเพียงแค่แกคนเดียวที่ชำนาญผืนป่ามากกว่าใครก็เพราะว่าเป็นพรานเพียงคนเดียวในหมู่บ้านในแถบนั้นซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่โดดเดี่ยวและห่างไกลมากจากหมู่บ้านอื่นๆแต่ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่เพราะว่าเป็นเขตชายแดนไปมาค้าขายระหว่างกันได้สะดวกขนาบไปด้วยผืนป่าใหญ่ของทั้งสองฝั่ง ที่มีโจรชุกชุมก็เพราะว่ามีการค้าขายเกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดีมีทรัพย์สินกันมากขึ้นด้วยเช่นกันซึ่งโจรพวกนั้นหลังจากที่ปล้นจี้เอาทรัพย์สินของชาวบ้านไปแล้วก็มักจะหนีเข้าไปอยู่ในป่าเพื่อหลบซ่อนตัวหรือไม่ก็หลบหลีกการตามล่าก่อนที่จะหลบหนีออกไปทางป่าด้านใดด้านหนึ่งเพื่อเอาทรัพย์สินไปขายซึ่งตอนนั้นไม่ว่าชาวบ้านหรือผู้ใหญ่กำนันปลัด ต่างก็รู้ว่าพรานเจิมแกมีของดีติดตัวอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือตะกรุดหน้าผากเสือซึ่งได้จากเสือที่แกเคยฆ่าตายด้วยความบังเอิญตอนที่เข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าตะกรุดนั่นได้ผ่านการปลุกเสกมาจากพระเกจิอาจารย์ที่มีความเข้มขลังในสมัยนั้นมาก่อนที่ท่านจะมรณภาพ มีอานุภาพทำให้พรานเจิมที่ถูกกระสุนปืนจากการตามล่าโจรหลายครั้ง กระสุนไม่สามารถระคายผิวของแกได้แม้แต่น้อย ท่ามกลางสายตาของผู้ใหญ่กำนันและปลัด รวมทั้งชาวบ้านที่ร่วมไปด้วยกันอีกหลายคน และช่วยทำให้ปลัดอำเภอที่ร่วมทีมไปด้วยกัน เคยรอดตายจากการถูกยิงด้วยกระสุนปืนของโจรป่ามาแล้ว ด้วยการเอาตัวเข้าไปบังกระสุน จนตัวแกเองถูกกระสุนยิงเข้ากลางแผ่นหลัง แต่ว่าพรานเจิมแกไม่ได้บาดเจ็บอะไร มีเพียงแค่รอยไหม้และเสื้อขาดด้านหลังเป็นรูโหว่เท่านั้น จนช่วงหลังๆ โจรผู้ร้ายที่เคยชุกชุมในพื้นที่นั้น ก็ค่อยๆหายไปในที่สุด ไม่ค่อยกล้าเข้ามาปล้นจี้อีก เพราะว่าไม่มีโจรก๊กไหนเคยรอดไปได้ พรานเจิมก็มีวิถีชีวิตที่เข้าไปล่าสัตว์เหมือนอย่างปกติของแกเช่นเดิม และก็ไม่ค่อยออกจากป่ามาบ่อยนัก เหมือนสมัยก่อน เพราะว่าแกไม่มีลูกมีเมียให้เป็นห่วง ใช้ชีวิตด้วยการมัดห้าง เป็นกระท่อมอยู่บนต้นไม้ใกล้ลำธารกลางป่าลึก ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่พรานทั่วๆไปทำกัน แต่สำหรับด้านนอกป่านั้น สิ่งที่ไม่ปกติก็คือ ผู้ที่เคยออกตามล่าโจรปล้นจี้ชาวบ้านมาด้วยกัน และพรานเจิมเองก็เคยเอาตัวเองเข้าไปขวางกระสุนช่วยชีวิตมาแล้ว นั่นก็คือปลัดอำเภอนายนั้น ที่ทุกคนเรียกกันว่าปลัดเกษม เกิดความอยากจะครอบครองตะกรุดหน้าผากเสือของพรานเจิมขึ้นมา เพราะว่าปลัดกำลังจะถูกย้ายไปทำหน้าที่ที่พื้นที่จังหวัดอื่น และนั่นคงจะหาโอกาสไม่ได้อีกแล้วในชีวิต จึงเกิดการวางแผนกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นลูกน้อง3 คน เข้าไปปล้นเรือนของชาวบ้านขึ้นในคืนหนึ่ง หลังจากที่ชาวบ้านอยู่กันอย่างเงียบสงบมานาน และโดยการวางแผนด้วยการเอ่ยชื่อของพรานเจิมให้เจ้าของเรือนนั้นได้ยิน จะได้โยนความผิดไปให้พรานเจิมและก็ได้ผล รุ่งเช้าชาวบ้านก็ได้ไปแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบ และเรื่องก็ต่อไปถึงกำนัน และไปถึงปลัดเกษมตามแผน จึงได้รวมกำลังกันออกตามล่าพรานเจิมขึ้นมา แม้ไม่ค่อยชำนาญป่ามากนัก แต่ก็จำได้ว่าพรานเจิมแกเคยบอกเอาไว้ ว่าชอบเข้าไปมัดห้างอยู่ริมลำธาร เพราะว่าหาน้ำดื่มได้สะดวก และมีสัตว์ลงมาหากินโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งวัน เพราะไม่มีใครนำทางที่ชำนาญมากนัก เมื่อไปถึงก็มองสำรวจเข้าไปทั่ว จนไปเจอเข้ากับนั่งห้างของพรานเจิมที่ทำเอาไว้เป็นที่พัก หากไม่สังเกตหรือรู้มาก่อนก็จะดูไม่ออกแน่ เพราะว่านั่งห้างที่ทำไว้กลมกลืนกับต้นไม้เป็นอย่างมาก โดยวัสดุธรรมชาติที่มีทั้งหลังคาที่กันฝนได้เป็นอย่างดี เมื่อเห็นเป้าหมาย เพราะว่าพรานเจิมแกจะนอนกลางวันอยู่บนนั่งห้างนั้น ก็พากันสาดกระสุนเข้าใส่ทันทีไม่รอช้า กะว่าจะจับตายสถานเดียวตามที่วางแผนกันไว้พอรู้ว่าพรานเจิมแกหนังเหนียวยิงไม่เข้าคงไม่มีทางให้จับได้ง่ายๆสาดกระสุนยิงถล่มเข้าไปที่นั่งห้างนั่นจนมันพังโครมลงมาทั้งพรานเจิมที่ไม่ทันได้ตั้งตัวทั้งเศษไม้ก็หล่นตบลงมาที่พื้นตะกรุดหน้าผากเสือถูกเศษไม้เสียบจนขาดออกจากเอวพร้อมกับเสื้อผ้าบางส่วนที่ขาดวิ่นตอนที่หล่นลงมาด้านล่าง ทั้งจุกเสียดทั้งงงงวยเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กระสุนก็กระหน่ำยิงเข้าใส่ไม่ยั้งพอตั้งตัวได้พรานเจิมจำต้องวิ่งกระโจนหนีหลบกระสุนปืนซะก่อนเพราะเจอกับกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านและปลัดเกษมกระหน่ำยิงเข้าไปเป็นหาฝนขนาดนั้นดูท่าจะรับไม่ไหวแน่และไม่รู้ตัวว่าตะกรุดได้หลุดออกจากเอวไปแล้วทางฝ่ายปลัดเกษมเห็นว่าตะกรุดหน้าผากเสือขาดอยู่ที่พื้นตอนที่กำลังจะวิ่งไล่ตามพรานเจิมไปก็เลยแกล้งบอกว่าไม่ต้องตามไปแล้วดูท่าจะไม่ทันแล้วล่ะ อ้างว่าพรานเจิมชำนาญผืนป่านั้นมากกว่าก่อนจะเก็บเอาตะกรุดหน้าผากเสือไว้เป็นหลักฐาน ได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็พากันเดินทางกลับทันทีแต่เหตุการณ์มันไม่จบเพียงแค่นั้น ก็เพราะว่าพรานเจิมรู้ว่าตะกรุดไม่ได้อยู่ที่ตัวแล้วต้องมีใครอยากจะได้ตะกรุดนั่นแน่ถึงได้ทำกับตนแบบนี้เพราะนั่นไม่มีสาเหตุอะไรนอกจากนั้นซึ่งในสมัยนั้นใครๆก็รู้ว่าแกเองนั้นมีตะกรุดหน้าผากเสือซึ่งใครที่เคยรู้เคยเห็นเป็นต้องอยากได้และไม่มีใครรู้มาก่อนด้วยว่าพรานเจิมก็พอมีวิชาอาคมอยู่ก่อนแล้วจนสามารถที่จะฆ่าเสือและเอาหน้าผากเสือนั่นมาได้ก่อนที่จะนำไปให้เกจิอาจารย์ที่นับถือลงอักขระคาถาอาคมปลุกเสกให้อย่างถูกวิธีหลังปลุกเสกหน้าผากหนังเสือเป็นตะกรุดเรียบร้อยแล้วก็ยังได้วิชาอาคมสะกดวิญญาณเสือตัวที่ฆ่าตายเอาไว้ที่หน้าผากของมันด้วยทั้งสามารถทำการสะกดและปลุกได้เช่นเดียวกันพรานเจิมก็เลยใช้วิชาอาคมของตนปลุกวิญญาณเสือร้ายเข้าสิงร่างของผู้ที่เก็บมันเอาไว้ จนปลัดเกษมที่มีตะกรุดหน้าผากเสือเก็บเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อของตนเองจู่ๆก็หยุดเดินเสียดื้อๆทำตาขวางใส่พวกเดียวกันที่ไปด้วยกันแยกเขี้ยวร้องคำรามลั่นไม่ต่างกับว่าตัวเองนั้นเป็นเสือ กระโจนไล่ขย่ำคนที่อยู่ใกล้ที่สุดจนพากันตกใจเพราะว่าคนที่ถูกขย่ำมีบาดแผลถูกกัดกระชากเหมือนถูกคมเขี้ยวของสัตว์ป่าใบหน้าของปลัดเกษมเริ่มมองดูคล้ายกับเสือเมื่อได้ดื่มเลือดเข้าไปเตรียมจะฉีกกินเนื้อเหยื่อที่ขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน เสียงปืนก็ระเบิดโตมตามขึ้นกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของปลัดเกษมที่เวลานั้นตะกรุดหน้าผากเสือกลับไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะถูกอาคมของพรานเจิมสะกดเอาไว้ให้มันจัดการกับผู้ที่เก็บมันเอาไว้ พอถูกกระสุนปืนปลัดก็ฟุบขาดใจตายทันทีเพราะว่าถูกกระสุนนั้นกระหน่ำยิงเข้าไปหลายนัดที่ร่างช่วงเวลานั้นต่างคนก็ต่างตกใจและต้องการเอาตัวรอดโดยไม่สนใจว่าด้านหน้านั้นจะเป็นใครก็ตามก่อนที่จะพากันวิ่งหนีตายไปคนละทิศละทางไม่ทันได้ดูผลงานว่าปลัดถูกกระสุนตายหรือไม่เพราะต่างก็คิดว่ากระสุนนั้นทำอะไรปลัดไม่ได้ไม่ว่าชาวบ้านหรือผู้ใหญ่กำนันที่ไปด้วยกันทิ้งร่างไร้วิญญาณอาบเลือดของปลัดเกษมไว้แบบนั้นพรานเจิมตามเสียงปืนมาจนเจอและเก็บเอาตะกรุดหน้าผากเสือนั่นคืนไปและหายตัวไปหลังจากนั้นไม่มีใครพบเห็นอีกเลยและก็ไม่มีใครรู้ว่าที่ปลัดเกษมต้องมาตายเพราะความอยากได้ของที่มันไม่ได้เลือกเป็นเจ้าของของมันนั่นเองด้วยแผนการชั่วร้ายที่ลูกน้องอีก3คนก็ไม่มีใครเอ่ยปากบอกให้ใครได้รับรู้เพราะเกรงความผิด ตะกรุดหน้าผากเสือชิ้นนั้นก็เลยหายสาบสูญไปพร้อมๆกับพรานเจิม ไม่มีใครรู้ว่าแกไปมีครอบครัวหรืออาศัยอยู่ที่ไหนหลังจากนั้นเป็นต้นมา
ไว้พบกันใหม่ <laughs>